สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับมาดามฝรั่งขี้นกคือเก่าเนาะค่ะ มีเรื่องสิมาอัปเดตให้ฟังเนาะค่ะ แต่ว่าหั้นก็สิตำบักหุ่งไปนำพี่น้อง ตำบักหุ่งเฮิม บักหุ่งเฮิม ก็สิตำใส่กับกุ้งกับอิหยังเนาะอันนี้ ปูอัดติหรืออิหยังสักอย่างหนึ่งพี่น้อง พี่น้องที่เคยฟังคลิปติดตามพี่กาญจน์จำได้บ่ว่า พ่อใหญ่ลาวหลังจากที่ลาวรับวัคซีนมาน่ะ แต่จริงๆแล้วลาวก็ป่วยก่อนหน้านั้นอยู่พี่น้อง ลาวป่วยก่อนหน้านั้นอยู่ แต่ว่า เดี๋ยวตำบักพริกนำก่อน คั่นเวลาก่อน ลาวสิเป็นโรคเกี่ยวกับกรดไหลย้อนพี่น้อง ลาวชอบกิน ลาวชอบนอนอ่านหนังสือบนที่นอน แล้วกะลาวน่ะ หาแนวไปกิน พอกินเข้าไปแล้วก็บ่ได้ย่างให้มันย่อย ก็คือนอนเลยพี่น้อง ก็คือนอนเลย บัดทีนี้ลาวก็เป็นมาเรื่อยๆแหละ กินยามาเรื่อยๆ ไปเมืองไทยอะ ปี 2019 ก็ซื้อยาให้กินเรื่อยๆ ยาเกี่ยวกับกรดไหลย้อนพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นหยัง เพราะว่าฝรั่งบ่ค่อย อุ๊ยตาย ฝรั่งบ่ค่อยไปหาหมอพี่น้อง ลาวบ่ไปหาหมอ ลาวบ่ไปหาหมอ บัดนี้ มื้อนั้นลาวอ้วก อ้วกแบบบักหลายพี่น้อง อ้วกแบบหลายแฮง ครั้งที่หนึ่งก็ว่าให้ไปหาหมอเด้อ ก็บ่ไป ครั้งที่สองก็เป็นอีกพี่น้อง ห่างกันประมาณอาทิตย์ อาทิตย์กว่าๆก็เป็นอีก เป็นทั้งหมดน่ะสามเทื่อ บาดนี้พอเป็นสามเทื่อแล้ว อาการมันหนักพี่น้อง อาการหนัก อาการหนัก ลาวก็เลยไปนัดหมอ พี่ก็ใส่ชูรสลงไปพี่น้อง ใส่ชูรสใส่ปลาร้า พี่กาญจน์บ่ฮู้ว่าลาวไปนัดหมอแต่ยามใด แต่ว่าเฮานั่นเว้าจำๆว่าไปเด้อ หาหมอ หาหมอ เฮาก็เป็นห่วงลาวนี่ล่ะพี่น้อง เป็นห่วงเนาะ คนอยู่นำกันแม่นบ่ บัดนี้ มื้อนั้นลาวก็ เธอพะนะ ฉันสิไปเจาะเลือดเด้ เพิ่นว่า เอ้า เจ้านัดหมอติ แม่น ฉันนัดหมอ ฉันนัดหมอ ฉันสิไปหาหมอแล้ว เพิ่นว่า เฮาก็ดีใจเนาะ เออ นัดหมอไปเจาะเลือด ไปเจาะเลือด กลับมาก็มาเว้าสู่ฟังว่าฉันเจาะเลือดแล้วนะ จะไปฟังผลว่าซั่น สิไปฟังผล อาทิตย์หน้าว่าซั่นบอกกับพี่กาญจน์เนาะอาทิตย์หน้าสิไปฟังผลกาญจน์ก็ว่าเออโอเค บัดพอฮอดอาทิตย์หน้ามาก็ไปฟังผล หมอละว่า เลือดมีปัญหา ขอ เขาเป็นหยังล่ะ ขอเลือดเพิ่มพี่น้อง ใส่ปากกาลงไป ขอเลือดเพิ่ม ขอเลือดเพิ่มบัดนี้ แล้วก็เจาะเลือดไปอีกเนาะ เจาะแล้วแล้ว บัดหมอกับเบิ่งเลือดเด้อาทิตย์ต่อมามันเขาสิให้ห่าง เขาสิให้เฮาตรวจนี่ห่างกันอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งแม่นบ่ ที่นี่หมอน่ะ เอานี่ลงไป หมอน่ะบอกว่า ฉันต้องการอัลตราซาวด์คุณประสันว่า พี่การก็ย้านเนาะเป็นอิหยังวะ ต้องการอัลตราซาวด์เบิ่งข้างในเล่านั่นพี่น้อง ต้องการเบิ่งข้างใน ฉันจะไปอัลตราซาวด์เด้อแล้วก็ว่าจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ การก็เออ อัน ดีแล้วล่ะถ้ามันเป็นหยังเฮาก็ซึ่งสิได้ฮู้แม่นบ่พี่น้อง คันมันเป็นอิหยังก็สิได้ฮู้ได้อันนี้เนาะ ใส่แม่ขนมสินลงไปให้มันเบิดคักๆก่อน สิกินเบิดบ่เนาะ บัดนี้ แล้วก็ไปอัลตราซาวด์พี่น้อง ไปอัลตราซาวด์ ไปอัลตราซาวด์แล้วแล้ว อันบอกกับอัน หมอบอกว่า ผลอัลตราซาวด์น่ะ ออกมาแล้วแต่ว่าฉันต้องการให้เธออัลตราซาวด์อาทิตย์หน้ามาอัลตราซาวด์อีกเด้อพะนะ เอ้า ก็บ่บอกเด้เพิ่นกับหมอก็บ่บอกเด้พี่น้องว่า เป็นอิหยังเป็นอิหยังแท้เออก็บ่บอกเล่า เฮาก็แบบใจบ่ดีเนาะเฮาก็ห่วงเนาะ เฮาก็ห่วง โอ้ยน้ำลายแตกจดๆ บัดนี้ เพิ่นว่า เขานัดเล่าไปอันนี้ป้า เขานัดอาทิตย์หน้าอีกว่าสิอัลตราซาวด์ แต่ว่า เมื่อวานโทรมา ว่านหลังจากที่อัลตราซาวด์ได้มื้อหนึ่งโทรมาอีกพี่น้อง เธอว่าซั่นเธอต้องไปอัลตราซาวด์อีกหม่องหนึ่งเด้อ ไปอัลตราซาวด์กลับไปเขาเอิ้นหยังเอ็กซเรย์หยังภายในเล่านั่นแหละ เราบอกมื้ออื่นเราสิไปบ่าย 3อีกพี่น้องพี่การก็เลยว่าฉันขอไปนำแหน่ ฉันเป็นห่วงคุณ อ้าวฝรั่งว่าจังซี่ล่ะพี่น้อง บ่มีเหตุผลหยังที่เป็นห่วงฉันพะนะโอ้ยห่ามึงเอ้ย ที่มันฝรั่งเนาะบ่มีเหตุผลที่ต้องเป็นห่วงพะนะว่าให้พี่การเนาะ การก็เลยว่า โอ้ยก็เหตุผลของความเป็นเมียนี่ล่ะของความว่าคนอยู่นำกันนี่ล่ะมันก็ค่อยเป็นห่วงกันแม่นบ่พี่น้อง บัดนี้ กาญก็เลยเข้าไปหาลาว ลาวนอนอยู่เตียงเนาะ ตอนนี้ลาวก็นอนอยู่เตียง คุณ ให้ฉันถามแหน่ หม่องใดที่คุณเจ็บน่ะ ที่ว่าสิอัลตราซาวด์เบิ่งน่ะ หม่องใดมันเจ็บ หม่องใดมันปวด มันเป็นหม่องใด กาญก็เลยไปถามแนวนี้เนาะ มันเป็นอุดรูดพี่น้อง หม่องหน้าท้องนี่มันบ่ได้เป็นหยัง หน้าท้องนี่บ่ได้เป็นหยัง แต่มันมีอยู่ข้างท้องหนึ่งอัน อุดรูดบักใหญ่ แล้วก็ข้างนี่ก็อีกอุดรูดบักใหญ่พี่น้อง แตะบ่ได้เลย แตะเจ็บแฮง ฮ้องโอยไปเลยเด้ มันจะเป็นหลายปานนี้ เวลามันปวดมันสิจ่องไปใส่กระดูกร่องหลังนี่พี่น้อง พี่กาญก็บ่เข้าใจว่ามันเป็นโรคอิหยัง โรคอะไรแบบนี้เนาะ ก็บ่เคยได้ยินจักเทื่อเนาะ ทีนี้ก็เลยว่า ถ้ามื้ออื่นน่ะ คุณให้ฉันไปนำแหน่เด้อ เพราะว่าพี่กาญเลิกงานบ่ายโมงครึ่งเนาะ เฮ็ดงานมื้อละ 6 ชั่วโมง อันถึงไปบ่ได้ซอยอิหยัง แต่ว่าเนาะ กำลังใจคนเฮาแม่นบ่พี่น้อง ผัวเมียกันเนาะ บัดนี้ อันลาวเลยว่า ฉันอาจจะทำงานแล้วฉันอาจจะเลยไปเลย ดูอีกทีหนึ่งนะ พะนะพี่น้อง มึงเนี่ย ใจกัดใจกล้าคัก ไม่มีเหตุผลอะไรที่คุณจะเป็นห่วงฉันพะนะ สร้างว่าแท้ ผัวเมียกันเนาะพี่น้องเนาะ สิกินเบิดบ่นี่ ตายแบบนี้ล่ะ คงเฮิม <laughs> ไปซื้อบักหุ่งน้อยมาพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งหน่วยมัน หน่วยมันส่ำนี่แหละพี่น้อง นี่บักหุ่งน้อย <laughs> บักหุ่งน้อย บักหุ่งเฮิม คันสิจักหลายก็สิกินบ่เบิดเนาะ สิเสียดาย มาซั่วสิกินอีกทีหนึ่งก็สิสุกเด้ กะขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับฟังคลิปวิดีโอนี้ของพี่กาญเนาะ กะอยากอัปเดตให้ฟังว่าหลังจากที่พ่อใหญ่รับวัคซีนมาสองรอบแล้ว ลาวอ้วก อ้วกแล้วบัดนี้มันกลายเป็นการต่อเนื่อง บ่สบายต่อเนื่องไปเลยพี่น้อง จากคนที่อ้วนๆ โตใหญ่ๆ น้ำหนัก 80 เท่าไหร่วะ แต่ก่อนลาว 86 กิโล ตอนนี้ลาวเหลือ 65 กิโลพี่น้อง แต่ว่าบ่แน่ใจกระทั่งตอนนี้ว่ามันเหลือเท่าใด ลาวจ่อยลงแฮง มันเฮ็ดให้ใจพี่กาญบ่ดีพี่น้อง ใจเฮานี่มันแนมเห็นลาวนอนหลับน่ะ สงสารพี่น้อง เอาไว้จั่งใดมื้ออื่นลาวไปอันนี้แล้ว พี่กาญสิอัปเดตอาการให้ฟังเด้อพี่น้อง คันผู้ใดมีข้อมูลอิหยังก็มาเว้ามาบอกพี่กาญแหน่ว่าอาการที่มันเป็นข้างแอวลาวนี่ เป็นก้อนลูกๆ แข็งๆ เนี่ย มันบ่แม่นก้อนกลมๆ เด้ มันเป็นก้อนอุดรูด ก้อนอุดรูดส่ำยาวขาเกิบนี่ล่ะ มาบอกพี่กาญแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ ไว้พบกันคลิปหน้าเนาะค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า